ปังหนักมากกลัฟ คณาวุฒิยอดติดตาม ไอ จี ทะลุ สาม ล้าน แฟนร่วมฟินฮอตติดเทรนด์อันดับหนึ่ง ทวิตเตอร์ กลัฟ คณาวุฒิพระเอกชื่อดังดันแฮชแท็กสามล้านคึกคักรักนะกลัฟทำเอาทวิตเตอร์คึกคักในวันนี้อีกครั้ง หลังยอดติดตาม ไอ จี ของหนุ่มกลัฟฮอตทะลุ สาม ล้านไปแล้ว เปียงปังและปังตลอดทั้งปีไปเลยทำเอาติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเช้าวันที่ เจ็ด มีนาคมไปแล้ว สดใสและน่ารักสำหรับแฟนของกลัฟ คณาวุฒิซึ่งมียอดคนติดตามมากมาย และล่าสุดยอดติดตาม ไอ จี ทะลุ สาม ล้านแล้วสำหรับหนุ่มกลัฟเรียกว่าทะยานขึ้นเรื่อยๆ และไม่มีแววว่ายอดติดตามจะหยุดเลย ในความฮอตของพ่อหนุ่มพระเอกน้องใหม่ช่อง สาม ที่กำลังผลงานละครและภาพยนตร์ก็ต้องบอกว่าเส้นทางบันเทิงของกลัฟนั้นกำลังปัง ยอดติดตามทะลุ สาม ล้านใน ไอ จี จนแฟนๆดันแฮชแท็กสามล้านคึกคักรักนะกลัฟฟินกันทั่วหน้าจ้า หล่อมากความสามารถปีนี้ฮอตมากจริงๆสำหรับหนุ่มคนนี้